สวัสดีครับ สายคุยไม่ลุยนานวันนี้ก็ จะเดินทางไป อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกครับ ว่าจะเดินทางไปที่บ้านน้ำจวง ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าวันนี้ อาจจะแวะไปเรื่อยๆครับผม ขี่รถเที่ยวตกปลาครับ เดี๋ยวตอนนี้รอนภูมิ กำลังทำการถ่ายท้องอยู่นะครับ
ทำ
ตอนนี้เราก็อยู่กัน ที่ หมู่บ้านนะบ้านน้อยนะ
มันน้อยมันน้อย
บ้านน้อย ตอนนี้ก็มา
อยู่อบตหินลาด
อยู่ที่อบตบ้าน ตำบลหินลาดครับ เดี๋ยวรอนภูมิก่อนครับผม อากาศตอนเช้าๆก็ สดชื่นครับ เดี๋ยวรอชมครับผมว่าวันนี้เราจะไปเจออะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลย เป็นไร
มีอะไรมีอะไรไหมมีอะไรในกระเป๋าไหม
ทำไม เป็นไร
ปวดหัว จะอ้วก
เออมีอะไรกินไหมโอ้โห
เออเนี่ยมีของกินอยู่ มันก็มาจอดสักโค้งเลย
ตีไก่
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ได้กินข้าวไหม
ฮะ เอาดิไก่เนี่ย
เอาอะไรมากินอมหน่อยดิ
ถ้าอมมันไม่มีมีแต่ข้าว
เป็นอะไรไปไปทำอะไรมาไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอน
ไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้อะไรวะไอ้ไอ้คนอะไรเยอะ
ผมก็เป็นนะแต่ว่าเป็นไม่เยอะวะ
แล้วกูผูกตายไปแล้วเนี่ย
โอ้โหมัน
แล้วรอซะหัวโค้งเลยพระคุณ
ไม่ไหวแล้วบอกให้รีบ
คืออย่าไปขี่เร็วเกิน
ไม่ขี่เร็วไม่ได้หรอก อะไรไม่ไหวแล้ว
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวไปแวะร้านค้าข้างหน้าก็ได้มีร้านค้าตรงไหนแวะเลย
แยกนะ
มันก็แยกโป่งแคทีเดียวอะ
แยกผูกใครกินข้าว
โอเค กลัวจะยังไม่เปิดเลยดิ
เออเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม่เปิดก็มีข้าว
โอเคโอเค
จัดไป นำเลยนำเลย
เอาไป
ค่อยๆขี่ไปไม่ต้องขี่เร็วมาก ร้านเขาเปิดไวเลยนะ
โมงเช้าเนี่ย
ยังไงครับนะ นี่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งนะครับก็เลยมันมีแต่หมอกแต่ควัน หมอกควันมันเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอะไรนะ เขาบ่าม้าเนาะ เขาบ่าม้านะครับ เป็นจุดพักรถ มองเห็นความจริงก็เห็นไกลมากครับแต่ว่า <laughs> ด้วย วิสัยทัศน์หน้าแล้ง ก็เลย แย่ๆหน่อยครับ
อะไรกาแฟ
ครับนี่ก็ถึงปั๊มปตท
เทศกาล
ชาติการแล้วครับผม เนี่ย
พักผ่อนนะพักผ่อน
อ่าพักผ่อน เอาไงเราจะเดินทางกันตอนไหนเนี่ย
เออกินเสร็จก็ไป
นั่งพักกัน
กินเสร็จแล้วค่อยไป
ใจร่มๆมันเนี้ย
นะจะกินกาแฟก็เอาโกโก้ให้
อ่าเอากาแฟเนี่ยเอามาเอาหลอดมาเอาหลอดมา
บอกว่าจะกินกาแฟ คนเริ่มเยอะนะ
คนเริ่มมา
เดี๋ยว พักสักพักเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อครับ เดี๋ยวเจอกัน
เกียร์สองรถไอ้โจ๊กไม่ซิ่งเลยวะ
หูดูดิ
นี่ครับจุดชมวิว ก่อนถึงบ้านน้ำจวงนะครับ แต่มาหน้าแล้งก็ประมาณนี้ครับ
ออกมาหน้าฝนนี่
หมอกฝุ่น หมอกฝุ่นควัน
ถ้ามาหน้าฝนนี่บอกเลยหน้าฝนหน้าหนาวนี่สุดยอด
ไหน
น่าจะสวยมาก
นู่นขาวๆเนี่ย
ไกลๆริบๆนะทางที่เรามา ครับ ตอนนี้ก็ บ้านน้ำจวงนะครับ เราตามหา สถานที่ที่ พอจะตกปลาได้ที่เขาไม่ห่วงนะครับ เดี๋ยวเรารอชมครับ ตอนนี้เพื่อนเบสก็ ขึ้นมารอ โหเอาเรื่องอะ เอาเรื่องว่ะเพื่อน
ใช่ทางนี้เหรอ
ไม่รู้ มึงโทรหามันดิ
ไอ้นั่นก็ไปไม่รอเลย
เออ พี่ภูมิหายไปแล้ว กลัวน่าจะใช่ในเนี้ย โอ้ เดี๋ยวชมบรรยากาศครับ แล้วไม่รับซะด้วย แต่น่าจะใช่นะในเนี้ย ครับตอนนี้ก็ หาที่ลงได้แล้วครับ ไปคุยกับ ผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว เขาก็บอกว่ามีที่ที่ตกได้แล้วก็ที่ที่ตกไม่ได้นะครับ ก็มีอยู่หลายที่เหมือนกัน เป็นช่วงๆไปครับ
ถ้าอยากรู้ก็
อันนี้เราก็ต้อง
เคารพกฎเขานิดนึง
เคารพกฎเขานิดนึงเพราะว่าเรามาไกลแล้วก็อีกอย่าง ช่วยส่งเสริมเขา สถานที่ท่องเที่ยว เราก็มาทำตัวให้มันดีๆกันหน่อย ซึ่งแถวนี้ก็เขาบอกตกได้ก็จะลองลงดูครับ ไม่รู้จะโดนปลาอะไรบ้างครับเดี๋ยวรอชมครับจะได้ปลาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่บรรยากาศนี่ให้สิบเต็มสิบเลยครับ เดี๋ยวรอชมครับผม เราลงไม่ได้นะแถวเนี้ย
โอ้ลงไม่ได้
ต้องเดินไปนู่นเหรอ นี่ครับ
เราลงไปข้างล่างนะ
น้ำตกโคตรสูงเลยอะ โอ้โห พอคุณเอ้ยไม่มีมีใครไม่เหนื่อยมั้งอะ
นี่ขาลงไม่เท่าไหร่เดินขาขึ้น
ก็ใช่ไงเนี่ย แค่เดินขึ้นตรงนั้นมาก็เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย บ้าน ที่เป็นบ้านพักเนี่ย
อืม
บรรยากาศ
มันเป็นลานเต็นท์
จะเป็นหน้าหนาวหน้าหนาว จะเป็นหน้าหนาว เขาอาจจะมากางเต็นท์
น้ำจวง
เรา แคมปิ้งอะไรเงี้ย อยู่แคมปิ้ง
เป็นบรรยากาศตอนหน้าแล้งฮะ เรามาเที่ยวผิดฤดูฮะ
เฮ้ยเรามาตกปลามาฤดูนี้อาจจะถูกแล้ว เนี่ยตัวแรกยังไม่ทันถ่ายเลยครับ กระสูบน้อย กระสูบบ้านน้ำจวงครับ นี่ครับตัวน้อย เดี๋ยวขอให้พี่ภูมิถ่ายรูปให้ครับ ปล่อยเลยครับ กระสูบน้อย ไอ้ยะ
ตอนแรกบอกแล้วว่าเห็นปลาอยู่ไม่เชื่อว่ามีปลา
อร่อยไหมครับ
อร่อย นี่มา
ไก่แยงแดก
หมากินลูกชิ้นคนกินเส้น
คอนแดกเส้นไปนะ
อืม
เฮ้วนทางเดินอยู่นู่นไอ้เหี้ย
ไปไปเลย อย่าช้าเลย
ไอ้จ้าเหี้ย
อันนี้ที่มา มาได้เพราะว่า
หาไม้บอก
ผมเจอ พี่ๆป่าไม้บอกนะครับ
ได้เดี๋ยว
พอดีเดิน เฮ้ยขี่รถมาแล้ว มาเจอพี่ป่าไม้สามคน เขาลาดตระเวนอยู่ ก็เลยถามว่าที่ไหนตกได้บ้างที่ไหนตกไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาแนะนำมา แถวนี้ ก็เลยมาลองดูครับ อันนี้เขาเรียกน้ำตกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ใช่ตัดตัดปะตั้ง
ไม่น่าใช่ เออว่าใช่ว่ะ ก็ตัดปลากั้งแล้วนี่ ครับน้ำตกตาดปลากั้งนะครับ ตรงนี้ห้ามตกนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตรงนี้ห้ามตกนะครับ
นู่นนู่นเขากลับปลาปลาตรงนี้
ฮะ
เขาเห็นว่าปลาปลาแล้ว
อืม นี่เราแค่เดินผ่านนะไม่ได้ตีไม่ได้ตกนะครับ สวยมากครับ บ้านน้ำจวง
เล็ก
เล็กๆอ๋อคือเหมือนไหลตามสันเขามาลง
อ่ามันจะไหลตามมันก็จะสุดแค่นั้น อ่าใช่
ลงเป็นอันนี้คือเป็นอ่างเฉยๆใช่ไหม
น้ำก็ ไปอ่านเฉยๆน้ำก็ออกแต่คือมันไม่ใช่น้ำใหญ่อย่างนี้
อ๋อก็คือเป็นร่องน้ำ
แล้วแล้วถ้าถ้าถ้าทางนู้นมีปะพวงไหม
เป็นร่องน้ำเล็ก
คิดว่ามีไหม
ๆไม่มีเลยอันนู้นอ่ะ
คือมันเป็นร่องน้ำเล็กๆที่ว่า
อืม
ครับร่องน้ำเล็กคือทั่วไปแค่นั้นเอง
ไหลมาลงอ่างเฉยๆอ๋อแต่คือปลาที่มีคือเขาปล่อยไว้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลองเปิด
อาปลาที่ปล่อยอย่างเดียว
เดี๋ยวลองเปิดรูปปลาไอ้นะให้เขาดู
ไม่มีเน็ต
ไม่มีเหรอ
มัน
ของมึงไง
อันนี้นี่พี่จะจะตามเขาไปหรือว่าไงเนี่ย
เน็ตเน็ตไม่ค่อยดี ตาม
อ๋อ
เออเขาไปดำน้ำไปดำน้ำยิงปลา
ทางนู้นยังมีวังไปอีกใช่ไหมครับ
อ่ามันก็จะมีบางทีก็ ลึกมั่งตื้นมั่งไปเรื่อย
อ๋อ
อ๋อ
มันต้องหาเวลาแบบเจาะจงมาซะเลย
ๆมาจากไหนเนี่ย
ไออันโบสถ์อะวัดโบสถ์ครับ
น้อง อ๋อ
ไอ
เดี๋ยวว่างๆจะมาใหม่นะ
ไอน้ำไอทานนี้นี่คือไปลงน้ำตกใช่ไหมครับหรือว่ามันมีอีกสายหนึ่ง
อันนี้เหรอ
ก็คือเป็นเป็นสายเดียวใช่ไหมครับ
สายเดียว
อ๋อไม่มีสายแยกแล้วใช่ไหม
ไม่มีสายก็คือลงน้ำตกนี่ก็ไปน้ำตก
ไอตัดปะขาว
ใช่ อันนู้นก็ออกเลยออกน้ำพาด
อ๋อครับ
แล้วไปรวมน้ำน้ำครับ อย่างนี้ไปออกน้ำพาดเลย
อ๋อ
แต่ก็คือถ้าว่าไล่ลงไปก็ยังมีปลาพวงไปเรื่อยๆใช่ไหมมีไหม
ก็พอมีอยู่เป็นบางที่นะ
น้ำคับไปทางนู้นนะครับทางน้ำคับอะไรลงไป
ครับก็พอมีอยู่เป็นบางที่
อ๋อ
อย่างว่าแบบที่มันน้อยแล้วคนหากินเยอะ
อ๋อ
ทีนี้
ครับ
ปลามันก็เลยไม่ค่อยจะพอ
เออ
แต่ถ้าไปข้างบนเรื่อยๆปลาจะเยอะไหม
มันก็พอมีแค่นั้นนะ
เหมือนเหมือนกัน
เขาก็หากินกัน
เออ
ไปต้นน้ำเลยนะของ
อย่างที่พี่เขาบอก
ต้นน้ำเนี่ยคนหาโอ้ย
ต้นน้ำ หายันต้นน้ำ
คนเยอะนี่หานี่
พี่พี่อย่าลืมนะว่าเขาเจ้าถิ่นเขาไม่ได้เดินเหมือนเรานะ
เลยนั่นอีก
เราเดินหน่อยเดียวเราก็หอบแล้วเขาเดินได้เป็นวันๆนะ
ครับโอ้ย
คิดดูดิ
แล้วก็
ที่วันหนึ่งนี่เขาเดินกัน
ยิ่งไอ้พวกที่ ใช้เบ็ดเบ็ดไฟฟ้านั่นแหละ
อืม
ตัวใหญ่ตัวตัวดีเลยแหละ
อ๋อ
อยากจะได้อยากจะถ่ายรูปกับปรับพวงสักตัวเลยหายากเลย อย่างน้อยเราก็รู้ว่านี่มีอะ เพียงแค่ว่าเราจะหาเจอหรือเปล่าถ้าหน้าน้ำมันจะ
ไอ้ปลาพวงไอ้เป็นไอ้ตัว
ไอไอ ไอที่ขีดดำๆนะ
อ๋อละลายน้ำดำเหลืองๆนะ
อ่าครับ
ตรงกลางตรงกลางมันจะเป็นเส้นอ่ะ
ไอตรงกลางดำๆนะ
อ่า
มันจะเป็นเส้นข้างบนมันจะดำข้างล่างมันจะเหลือง
อ่า น่าจะใช่
น่าจะพวงเดียวกันแหละ
เพราะมันมีมันมีมันมีปลาปลาพวงแล้วก็มีปลาพวงหินถ้าพวงพวงหินมันจะเป็นขีดสีน้ำสีสีน้ำเงิน
ยังไม่โดนเลย โอ้ยไม่ค่อยมีแล้วพวกช่อนนะ นี่หาพวกกระสูบพวกกระพุ้ง
เขื่อนก็หาที่ตกไม่รู้จะ
เขื่อน เขื่อนไม่รู้
ถ้ากระสูบเนี่ย
เขาให้ไปตกตรงไหน
เขาตกตรงไหนไง
เขื่อนนี่
ก็ผู้ใหญ่เขาบอกว่าหน้าเขื่อนไม่ได้
หน้าเขื่อนหน้าเขื่อนไม่ได้
ก็คือต้องไหนต้องข้ามเขื่อนไปใช่ไหม
กระสูบเนี่ย ไปโน่น
ใช่ใช่ต้อง
ข้ามแล้วก็ไปฝั่งป่ายางทางนู้นนะนะ
ฝั่งถ้าข้ามไปฝั่ง
ป่ายางก็ได้ข้ามเขื่อนแล้วเดินป่ายางก็อ้อมไปสวนน้ำหน่อยได้
ฝั่งไอ้ที่มันเป็นเกาะฝั่งนู้นมันก็ได้
ที่เป็นเกาะนะ
ใช่
อ๋อ
อยู่ถ้าหน้าเขื่อนนี่เขาเขาไม่ให้ตี
อ๋อครับ
ต้องเลยเลยไปหน่อยหน่อยหน่อยนึงก็
แล้วน้ำตกตรงนี้ก็ไม่ให้ตี
น้ำตกนี่ตีได้
มีได้ฮะไม่ตกโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
แต่ว่าแต่ถ้ามันไม่มีพี่
มันไม่ค่อยจะมี <laughs> ขอบคุณครับ
ว่าไม่ค่อยจะมีอะพี่มันไม่มีเลยแหละปลาช่อนปลาช่อนนี่ไม่ค่อยเห็นว่าแถวเนี้ย
แต่ตรงเนี้ย มันไม่มีเลย
โอเค
ไปย้ำน้ำตกไหม
เอาปะล่ะ มันมีแต่ว่าห่างตัวงั้นเหรอ
อืม คือขึ้นไปก็
เริ่มคือเริ่มหายากต้องพูดงี้ดีกว่าว่าเริ่มหายากแล้ว อืม กี่โมงแล้ววะ ครับตอนนี้ก็ ลงมาถึงข้างล่างแล้วครับ ลงกลับมาจาก บ้านน้ำจวง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้ากับห้าโมงละ ใช่ไหม สี่โมงเท่าไหร่
หกโมงสิบเอ้ยสี่โมงสิบสอง
สี่โมงสิบสองครับ ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยครับ
ไม่เหมือนแล้วมันจะตกละ
เดี๋ยวก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวจะเดินทางต่อยาวๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยครับผม สายคุยไม่ลุยนาน